นี่คือเลนส์ของ Nikon นะคะ ซึ่งก็เป็นเลนส์ใน Z mount นั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น NIKKOR Z ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบ เอฟ สี่ นะคะ ซึ่งก็เป็นรูรับแสง เอฟ สี่ ที่มีค่าคงที่ตลอดการถ่ายนะคะ ไม่ว่าเราจะถ่ายระยะไหนก็คงที่อยู่ที่ สี่ ค่ะสำหรับตัวนี้เป็นระยะที่ค่อนข้างที่จะครอบคลุมเป็นมาตรฐานมากๆเลยนะคะ ก็เหมาะกับคนที่อยากจะมีเลนส์ตัวเดียว แล้วก็สามารถที่จะถ่ายได้อย่างครอบคลุมเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ portrait ไปจนถึงทิวทัศน์เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นช่วงเลนส์ที่มีการซูมตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ไปถึง เจ็ดสิบ นะคะ ถ้าอยากได้ภาพมุมกว้างเนี่ยเราบิดไปที่ ยี่สิบสี่ แต่ถ้าเราอยากได้ภาพในระยะ tele เนี่ยก็บิดไปที่ เจ็ดสิบสำหรับการถ่าย portrait เนี่ยตัวนี้ก็ทำได้ดีเหมือนกันนะคะ ถ้าอยากถ่ายหน้าชัดหลังละลาย แนะนำให้หมุนเลนส์ไปที่ระยะ ห้าสิบ ขึ้นไปค่ะ ก็จะได้ภาพหน้าชัดหลังละลายได้นั่นเองเวลาที่เราแบบซูมวัตถุหรือว่าถ่ายวัตถุอยากให้มันมีความหลังละลายนะสำหรับตัวนี้นะคะเราก็มีภาพตัวอย่างที่เราได้ใช้ตัวนี้ในการไปถ่ายรูปให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ ซึ่งบอกเลยนะว่าเอกลักษณ์ของ Nikon ของเขาเนี่ยก็คือความคมแล้วก็ความ contrast ที่ค่อนข้างหนักนั่นเองนะ ถ้าใครที่เป็นสาย Nikon นะคะ ชอบ Nikon แล้วก็ชอบเลนส์ Nikon เนี่ยก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาสอบถามแอดมินร้าน Digital to Home ได้เลยนะคะ หรือว่า walk in เข้ามาที่ร้าน Digital to Home สาขาวงเวียนใหญ่ค่ะ